สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาทำแกงหัวปลีใส่หมูนะเจ้า ก็มีหัวปลีกล้วยนะเจ้า ป้ายังบ่ได้แกะเตือเนาะ เดี๋ยวเราจะแกะเปลือกด้านนอกออก เหลือแต่อ่อนๆด้านในนะเจ้า แล้วก็มีหมูเจ้า หมูป้าได้หั่นเป็นชิ้นแล้วเนาะ ก็มีผักเจ้า อ่า มีวันนี้มีผักละผักปูนกนะเจ้า ใส่ มะเขือส้มตัวนะเจ้า แล้วใส่พริกแดงเป็นลูกโดดนะเจ้า ทีนี้เรามาดูเครื่องพริกแกงนะเจ้า ก็มีจะไคร้ซอยนะเจ้า หอม หอมขาว กระเทียมนะเจ้า หอมแดง แล้วก็เกลือ พริกแห้ง วันนี้แกงสูตรพริกแห้งนะเจ้า ใส่ปลาร้าสับละเอียดตัวเนาะ ทีนี้เราไปโขลกพริกกันก่อนเจ้า ทุกอย่างลงไปในโครกนะเจ้า ตำพริกพอแหลกแล้วนะเจ้า ก็เอา ปลาร้าสับละเอียดลงไป ตำเลยนะเจ้า อืม พักไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำลงไปนิดหน่อยนะเจ้า แทนน้ำมันเนาะ เอา เอาพริกที่โขลกที่ตำลงไปคั่วกันนะเจ้า วันนี้ใช้กระทะแกง แตนหม้อแกงนะเจ้า จะได้ เห็นชัดๆเนาะ คั่วน้ำพริกพอหอมแล้วก็เอาหมูลงไปคั่วกับพริกนี่เลยเนาะ คั่วพอหอมแล้วนะเจ้า เติมน้ำล้างครกลงไปเลยเนาะ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ แล้วปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรสนิดหน่อย ทีนี้เราไปแกะหัวปลีกันก่อนนะเจ้า ตักน้ำใส่ชามนะเจ้า แล้วก็ บีบส้มมะนาวเนาะ ลงไปในนี้เลยเจ้า เพื่อจะบ่ให้ หัวปลีดำนะเจ้า แล้วก็ซอย แล้วก็เอาหัวปลีลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยมะเขือส้มเนาะ ตามด้วยลูกโดดนะเจ้าใส่ไปเลย ทีนี้ป้ามาชิมก่อนนะเจ้า อืม ล้ำล้ำเจ้า กับข้าวบ้านๆแต่ล้ำขนาดเนาะ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายเจ้าใส่ ใบผักคุณนกผักละลงไปนะเจ้า กลิ่นหอมโชยมาแล้วเจ้า สุกแล้วเนาะ ปิดไฟ แล้วก็ตักใส่ถ้วยกันเจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟก็ได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะเจ้า แกงหัวปลีใส่หมูเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กด อ่า ติดตาม ป้านอมตัวนะเจ้า แล้วปะกันคลิปหน้า สวัสดีเจ้า